สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาแกงส้มผักรวมกินกันนะครับผมนี่ผมกำลังตำพริกแกงอยู่เลยนะครับ นี่ครับทุกคนน้ำแกงนะครับผมเราจะต้องเอาปลาที่เราต้มไว้นะครับมาแกะแล้วมาตำให้เข้ากันกับ พริกแกงนะครับ ตำไปเลยครับตำเรื่อยๆๆไปเลย ละเอียดแล้วครับผม นี่นะครับหัวไชเท้าเป็นผักที่สุกยากที่สุดนะครับผมในผักสามอย่างที่ผมจะใส่ก็คือหัวไชเท้าถั่วฝักยาวแล้วก็ดอกแคนะครับผมจะต้มหัวไชเท้าไปก่อนนะครับผมให้พอยุ่ยๆนิดนึงแล้วผมจะใส่ถั่วฝักยาวลงไปลำดับที่สองนะครับครับผมผมก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะครับ ตอนนี้ก็ใส่พริกแกงบางส่วนลงไปแล้วนะครับผม ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้คือกลิ่นหอมมากเลยนะครับหอมกระชายขึ้นในแกงส้ม ทริคสำคัญต้องพริกแกงต้องมีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ อย่างอื่นเริ่มเปื่อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ดอกแคลงไปเลยนะครับ มียอดด้วยนิดนึงนะครับผม ให้จุ่มน้ำสักหน่อยนะครับ ก็รอให้เดือดครับผม ครับผมเสร็จแล้วนะครับแกงส้มผักรวมนะครับผม